สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน นะครับวันนี้ก็ สำหรับโครงการสร้างอุโบสถวัดนาม่วง นะครับภาพที่ท่านได้เห็นนี่ครับ กำลังตัดแผ่น ตัดวางแผ่นเพจนะครับเพื่อที่จะเชื่อม จัว โครงหลังคาอุโบสถนะครับตอนนี้ ช่างจิตอาสานะครับผู้ช่วยเชียนของเรา นะครับ ในนามหนึ่งก็คือผู้ช่วยนะก็ในนามหนึ่งก็คือช่างจิตอาสาของเรานะครับก็มาวันนี้ หลายท่านนะครับ นี่นะครับ อาจารย์โชคดีของเรานะครับ นี่งานถนัดของท่านเลยนะครับแล้วตอนนี้นะครับ ไม่ต้องลาพรรษานะครับนี่คือก็ มาด้วยความอาสาและศรัทธาต่อพระพุทธศาสนานะครับ อาจารย์โชคดีท่านนี้นะครับ จำพรรษาวัดบ้านโหนดนะครับสังกัดวัดบ้านโหนด เบาๆหน่อยหลวงพี่เบาๆหน่อย ดูเร็วอ่ะ ต้องใส่สองชั้นนะว่ะ สวัสดีครับ เช้าวันที่14วันนี้นะครับกับ โครงการสร้างอุโบสถวัดนาม่วง ตำบลบ้านโหนดอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับภาพที่ท่านกำลังได้รับชมอยู่ณขณะนี้นะครับ นี่คือ นะครับ พระอาจารย์ วัดนาม่วงนะครับหรือว่าเจ้าอาวาสวัดนาม่วงพระครูสุตตปัญญากร นะครับ เจ้าอาวาสวัดนาม่วง ตอนนี้ได้ นะครับเจีย นะครับหลังเจียนะครับแผ่นเพจนะครับหลังจาก ที่ได้ตั้งระดับ นี่คือระดับของจัวนะครับคานรับจัว ตอนนี้ก็ได้เจียแผ่นเพจนะครับ ขั้นตอนเจีย ทำเองนะครับทำเอง เจ้าอาวาส ทำเองตลอด เจ้าอาวาสวัดนาม่วงนะครับ ใส่หมวกพร้อมนะครับ ช่วยนะครับช่วยช่าง ใหญ่นะครับก็ พระอาจารย์ภูของเราแล้วก็อาจารย์โชคดีของเรานะครับ นะครับ ด้านทิศตะวันออกนี่ครับนี่ก็อาจารย์โชคดีนะครับ ช่างใหญ่ครับช่างใหญ่อาจารย์โชคดีของเรา ตอนนี้ก็ นะครับกำลังตั้งระดับ อะไรครับนะ อาจารย์ ตั้งระดับแผ่นเพจนะครับ เพื่อ จะวางจั่วใช่ไหมครับ วางคานรับจั่วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลงแต่เช้าเลยนะครับขณะนี้ก็ เกือบจะ9 โมงเช้านะครับ แดดยังไม่ร้อน สองรูปนะครับ อาจารย์โชคดีแล้วก็พระอาจารย์ภูวดลนะครับ หลังจากขั้นตอน ตรงนี้นะครับก็ จะเป็นขั้นตอนเจียนะครับเจีย โอเค สวัสดีนะครับผักค่ำวันนี้ ของเรากับ ชุมชนวิถีพุทธบ้านน้ำม่วง กำลังช่วยกันนะครับ ชาวบ้านจิตอาสาช่างจิตอาสา พระสงฆ์จิตอาสา ช่วยสร้างอุโบสถวัดน้ำม่วงวันนี้ นะครับขั้นตอน เอาเหล็กขึ้นนะครับขั้นตอนช่วยลากเหล็กวิธีโบราณนะครับวิธีโบราณ คำว่าโบราณนี่คือการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อต่อกัน ช่วยเหลือกันนะครับตอนนี้กำลังเตรียม เอาเหล็กนะครับขนาด นะครับเหล็กกล่องไม้ขีดขนาด5 นิ้ว ยาว25 เมตรนะครับ ยาว25 เมตรเส้นนี้ตอนนี้กำลังเตรียมตัว นะครับเตรียมตัวตอนนี้ เตรียมตัวนะครับกำลังผูกเหล็กที่จะ ทำการดึงขึ้นนะครับ ก็มีนะครับ นู่นช่าง เชียนแล้วก็ช่างพันอยู่ข้างบนนะครับรอรับเหล็ก ตอนนี้กำลังรอนะครับกำลังรอความพร้อมรอความพร้อม กำลังเตรียมนะครับตอนนี้เชื่อมปิดหัวเหล็ก วันนี้ก็
ได้ภาษาเก๋ๆกันต้นเก๋เจียมยังสเก็ตก้อยเดือดเหลืองกันมันงาม
นะครับตามที่มหาตูนว่านะครับ วันนี้ก็มหาตูนมหา เจ็บนะครับตอนนี้ วันนี้ สอบเสร็จกันหมดแล้วนะครับนิสิตนักศึกษามจรของเรา
ก็ตัวฉากก็ไปลาว
อ้าวเหรออ๋อโอเค
เปิดอะไรไม่ชัดเลยแหละเปิดอะไร
อ๋อโรงเรียนเปิดแล้วนะ
เปิด
นี่นะครับ วิธีคิดแบบ โบราณนะครับตอนนี้วิธีคิดแบบสมัย วิธีคิดของชุมชน นู่นที่นั่งอยู่ทางนู้นก็ นะครับเตรียมรอลากนะครับทางนู้น วางมีดวางดานเฉียง นี่การผูกเงื่อนนะครับ วิธีโบราณ ในสมัยที่อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ นี่คือวิธีการช่วยเหลือตัวเอง ไม่อาศัยเครื่องไม้เครื่องมืออำนวยความสะดวก อาศัยพลังปัญญาและภูมิปัญญาเท่านั้นนะครับ อ้าวเริ่มแล้ว ให้เสียงบรรยายนะครับนี่แหละนะครับภูมิปัญญา นี่คือครับภูมิปัญญานี่คือภูมิปัญญานะครับ นำเหล็กคาน นำเหล็กรองคานนะครับนี่คือภูมิปัญญา ใช้วิธี ต้องได้ไปทีละนิดนะครับต้องได้ไปทีละนิด นี่ เดี๋ยวนะครับกำลังดันหัวเหล็กนะครับตอนนี้ กำลังดันหัวเหล็กนะครับตอนนี้ หินเลย
จากนู้นอย่าจากแรกเลย
ไปรับตักเลย ไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้ว
ชิมได้เลย ชิมได้
ตอนนี้ดึงเหล็กขึ้นไปแล้วนะครับ ดึงเหล็กขึ้นไปแล้วครับตอนนี้ เอาหัวเหล็กขึ้นได้แล้ว นี่นะครับ
คนม้วนตาบอกว่าจากคนนั้นไม่ต้องบอก
แผนกหนึ่งนะครับแผนกหนึ่ง นี่อีกแผนกหนึ่ง นี่อีกหนึ่งแผนกนะครับ นึกว่าแม่ครัวไปไหนนะครับแม่ครัวมาอยู่ทางนี้เพน มาอยู่ด้าดึงอยู่ทางนี้ได้ลงสระกันมั้งเลยครับวันนี้ได้ลงสระแน่
ตาคงเดี๋ยวตากองนี่
ได้ลงสระกันแน่วันนี้ได้ลงสระกันแน่
ได้แค่นั้น
นี่นะครับ ทางนี้ดึงทางนี้รอดึงนะครับทางนี้รอดึงดูท่าแต่ละคนนะครับได้ท่าทั้งนั้นแหละ
เยอะไปมาก
หนักครับหนักเหล็กหนักครับเหล็กหนัก หนักครับเหล็กหนักครับหนักมาก
เดี๋ยวตากลองเลยได้ลงไปเก็บบอบจ้าน่ะ
ไม่คือเนี่ยอย่าให้คนลากอย่า
ตาปรุงกันอย่าว่างและเบื่อกันยังปิดกินตะกอนละ
นะครับทางนี้รอดึงทางนี้
เล่แรงไงชั่วแรงเว้ย
เดียวเดียวเดียว
เมียมดเมียมดแบบนี้เมียมด
โอ้ไม่เห็น
มาตรงนั้นเลยนะว่า
นู่นนะครับ อีเดี๋ยวเห็นคนเช้ามือเพ่นนี่แรงดีเพ่น
ไม่ได้ก้อยมันก็จบแล้ว
เดี๋ยวนะครับกำลังเตรียมตัว ภาพนี้ก็จะให้เป็นภาพแห่งความทรงจำของทุกคนนะครับที่ได้ ร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ภาพที่ท่านได้เห็นนี่ครับ นี่กลั่นกรองมาจากเบื้องลึกในจิตใจนะครับที่เต็มไปด้วยความศรัทธาและความเสียสละของทุกคน เพื่ออะไรครับ เพื่อชนชั้นหลังชนรุ่นหลังของเรานะครับที่จะได้ใช้งานโบสถ์ ใช้งานอุโบสถนะครับ สร้างมาเพื่อคนรุ่นต่อไปนะครับคนรุ่นสร้างนะครับรุ่นบุกเบิกก็รุ่นนี้นะครับจำหน้าไว้เลยนะครับ จำไซส์ไว้ด้วยนะครับไซส์ X ไซส์ L 2L ก็มี
เพื่อนมา XL
นะครับ ส่วนมาก XL นะครับจำไซส์ไว้ได้เลย นี่นะครับบุคคลที่ผู้บุกเบิกนะครับร่วมสร้างร่วมทำมานะครับนี่ ไม่ไปไหนครับไม่ถอยนะครับไม่ถอย ให้เสียงบรรยายนะครับให้เสียงบรรยาย ให้เสียงบรรยายนะครับคุณค่าของพลังศรัทธาของทุกคน ล้วนแล้วแต่นี่นะครับมีคุณค่าทั้งนั้น
หลังนู้น เอาลงไปเลย
กันตอนไหนนะหลวง
ตัดต่อเล็กเลย
ตัดต่อนะครับ
เอาลงไปดิ
กับอาจารย์โชคดีของเรานะครับ สายตัดสายต่อสายเชื่อมนะครับ อย่าให้เล่าถึงอดีตของท่านนะครับ
พลิกนานูที่ดิ
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทีนี้เหล็กกลมนะครับส่งเหล็กกลม
เดี๋ยวก็วายลาว
ไอ้ยังห่าง
มันอย่างนี้เลยม้วนไปแข้งแพ็กเลย ยังรออยู่เลยเหรอ เชือกนี่แบบพวกเล็ก เอาดึงแล้วผู้ช่วยนางโยเก่งเกียร์กันต่อ เอา ของฐานนี้ตกลงกันให้ได้ พ่อ อันนู้นกดเลยเหรออันยาวลูกขึ้นยะ
ไหนมาให้ลุงเลยที่มั่ง นี่ กำลังแม่ครัวไปแล้ว อ้าวอ้อ กำลังดึงนะครับตอนนี้ นี่คือนะครับ วิถีภูมิปัญญาชนนะครับภูมิปัญญาชนที่ บ้านนาม่วงนะครับนี่คือวิธีภูมิปัญญานะครับ วิธีเอาเหล็กขึ้น นี่เป็นวิธีการใช้ภูมิปัญญานะครับ